ตอน ขอทำดี...หนอ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุ
ให้ บุญและมีความสุข
ป้าจีจ้าแค่ได้ตื่นเช้าออกมาใส่บาตรได้ยินเสียงนกร้องจิบจิบเนี่ยก็มีความสุขเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้วนะป้าจีจ๋า
และถ้าตื่นมาทำบุญตักบาตรแบบนี้ทุกวันไม่แน่ว่าตายไปเราอาจจะได้ขึ้นสวรรค์จริงๆก็ได้นะเจ๊ไฝ
แหมแม่ฉันน่ะขอแค่ไม่ตกนรกก็พอแล้วละจ้า
น้อยถ้าไปพูดดีเองก็จะทำบาปแค่นั้นเองก็ไม่ตกนรกแล้วเจ้าแจ็ค
ครับแม่
ขึ้นสวรรค์ตกนรกขึ้นสวรรค์ อาปา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาวงเขาว่าอะไรกลางอาหมวยอาป้าไม่มีเวลาหรอกต้องไปขายของหาเงินมาเลี้ยงพวกลือนี่นะ
เรามาช่วยหลวงพี่พอเพียงแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องกลับไปคลองพุทธแล้วแต่อาที่อาป้าสะสมอยู่เนี่ย ใช้อีก17 ปีก็ยังไม่หมดเลย
เอาเป็นว่าอาป้าไม่มีเวลาก็ละกลางนะ
อีกแล้วอาป้าไม่มีเวลาทุกทีเลย นี่ถ้าอย่างนั้นอาป้าแบ่งไปบริจาคทำบุญบ้างได้ไหมคะอาป้า ใช่ใช่ อาป้าจะได้บุญกับเขาบ้าง
คืออาป้าว่านะมังอ่ะ
อีละทุกทีเลย
เอาหน้าอาหมวยถึงอาป้ามาไหลทำบุญแต่อาป้าก็มาไหลทำบาปนี่นะฮะ นี่
อะไรเหรอ
วิ่งอยู่ไรอ่ะ นี่แน่
ฮะ
เก๊กูดกิ๊บเก๋โอเค
ไปไหนไม่หลอกหรอกอายุง
อาป้า
โอ้ยอาป้าลืมตัว หกเที่ย ร้องไห้ทำไมกลางอาหมวย
จริงด้วย
พวกเรากลัวว่าอาป้าจะตกนรกนะคะหลวงพี่
โอ้ยแหม ลองให้ตื่นแต่ไก่โหมาตักบาตรดูบ้างสิ
อาป้าบอกว่าง่วง ถ้าฉะนั้นก็ให้เข้าวัดตอนกลางวันอาป้าบอกไม่มีเวลา ถ้าอย่างนั้นให้ทำบุญกับคนยาก อาป้าขี้เหนียวจะตาย
ถ้าฉะนั้นก็ต้องบอกให้ไม่ทำบาป
อาป้าดีใจเวลาตกยุงได้เนี่ยป้า หลวงพี่ช่วยให้อาป้าไม่ตกนรกได้ไหมคะ
อุ้ยอันที่จริงตกนรกหรือขึ้นสวรรค์อาตมาก็ช่วยไม่ได้ดอกนะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนนะโยมหมวย
แต่เท่าที่ฟังโยมหมวยเล็กหมวยใหญ่เล่ามาก็เหมือนว่าโยมโกเฮงก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำบาปแค่เผลอไปเท่านั้นเอง
ดังนั้นถ้าจะให้โยมโกเฮงไม่ทำบาปก็ต้องให้โยมโกเฮงไม่เผลอนะครับ
ไม่เผลอก็แปลว่ามีสติใช่ไหมขอรับ สติมา
อ่ะจริงด้วยหลวงพี่สอนโยมหมวยให้ลองฝึกสติแบบที่ผมฝึกสิครับ
เออจริงด้วยครับแล้วให้โยมหมวยเอาไปสอนโยมโกเฮงต่อ
ลองดูก็น่าจะดีวิธีนี้เป็นการสร้างบุญได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องเข้าวัดเลย
จริงเหรอคะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ
อย่างอะไรกัน
ซ้ายย่างหนอ
อาหมวยอ่ะ
ขวา ได้ยินหนอ
อาหมวย
แต่ไม่อยากตอบหนอ ขวาย่างหนอ
อาหมวย
ซ้ายย่างหนอ ได้ยินหนอแต่โกรธอาป้าหนอ
โกรธอาป้าเรื่องอะไรอ่ะแล้วทำไมเมื่อวานถึงต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ
โกรธหนอ ไม่อยากคุยกับอาป้าหนออยากหันหนอ หันหนอ
คุยกับอาป้าหน่อยนะอาหมวยอ่ะ
ยังไม่อยากคุยกับอาป้าหนอไม่คุยหนอ
เมื่อวานร้องไห้ทำไมอาหมวยอ่ะ
ได้ยินหนอแต่ไม่อยากสนใจหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเห็นบันไดหนอก้าวหนอ
เงยทงไม่ไหวเลี้ยวอ่ะเงย หน้ามันไส้จริงๆแล้วก็ตีสักกะทีหรอก
กลัวหนอแต่อยากทำงานให้สำเร็จหนออยากเหมือนกันหนออยากวิ่งหนอวิ่งหนอ
เฮ้ยหน่อยเนี่ยอย่าให้อาป้าจับไล่นะ มาดิโอ้ย
เอา รอรวย
วิ่งหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอ
จะรีบไปไหนอ่ะเอาให้หออยู่ในต้นมวย
สบายดีค่ะแต่หันไปดูอาป้าหนอ อาป้าจะทันแล้วหนอกลัวแล้วหนอจะวิ่งแล้วหนอวิ่งหนอ
โอ้งงไปหมดแล้ว
เฮ้ยฮะเฮ้ยเอา โอ้เฮ้ยจะ
โอ้
หลับได้หนอ
น้อยเนี่ยคิดว่าวิ่งแล้วจะหนีพ้องเหรออาหมวยอ่ะนี่สปีกแล้ว
เล่หนอ
เละเลยหนอ หน่อยโอ้ย
ได้ยังไงหนอ
โอ้เจ็บหนอ
เฮ้ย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 โอ้ย
เฮ้ย อาลุงสวัสดิ์อาหมวย
อรุณสวัสดิ์อาป้า คิดได้หนอลุกหนอยังง่วงอยู่นิดหน่อยหนอ ยืนหนอ
เฮ้ยยังเล่นกันอยู่แล้วเนี่ยไอ้น้อหนอเนี่ย อาป้าไม่เห็นว่ามันจะสนุกตรงไหนเลย
นั่งสิปีศาจเซ็ง
อยากคุยกับอาป้านิดหน่อยหนอ คุยหนอ ถ้าอาป้าอยากรู้ว่ามันสนุกยังไงก็ลองทำดูทั้งวันดูสิคะพูดจบแล้วเนาะ อะเห็นมะลิหนออยากไปเล่นหนอ อยากเรียกมะลิหนอ มะลิจ้ารอด้วยจ้าไปเล่นด้วยคนมาเลยจ้า วิ่งหนอ
อ้าวไปแล้วงงหนอไอ้หนอเนี่ยมาสนุกตรงไหนนะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
งงสิปีศาจเงงหนอ
เบื่อหนออยากขายของได้หนอ ยกหนอ อะเฮงหนอยุงหนอลำคางหนออยากตีหนอฮะยกมือหนอจะตีแล้วนะ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลยหุเลยหุเลยตบเลยตบเลยตบเลยอย่าช้าอย่ามัวช้าตบ
กลัวบาปหนอ
อ้าว
กลัวอาหมวยโกรธหนอ ไม่อยากตบแล้วหนอ
เซ็งหนอ
เฮงยุงบิงไปแล้วหนอ ลีใจที่ไม่ได้ฆ่ายุงหนอ
เป็นคนดีมากเลยหนอ
อุตายวายกรีด
อ่าฮะโกเฮงไม่ตบยุงแล้วขอรับ อาปาไม่ฆ่ายุงแล้วเนาะ
อ่ะโกเฮงไปทางนั้นแล้ว
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ
กดไลค์ใช่กดเลิฟ
หนักหนอ
อ้าวโกเฮงสบายดีไหม มีสินค้าใหม่ๆน่าสนใจหรือไม่
อะท่านขุงทักหนอ
ใช่แล้วหนอ
อยากขายของหนออยากโกงราคาหนอ
ไม่ดีหนอ
ขายกันไกลเพิ่มราคาลีกว่าหนอ
ไม่ดีไม่ดีนั่นหนอ
<laughs> เอาเลยหนอเชียร์เต็มที่เลยเนาะคราวนี้เราเต็มแน่
ท่านพ่อจะโดนขูดรีดเหรอเนี่ยมะลิต้องรีบไปบอกแล้ว
โยมมะลิเดี๋ยวก่อนเถอะจ้ารอดูอีกสักนิด
เอาเลยเอาเลย
อย่านะอย่านะอย่านะ
ให้เลือก
เจอแล้วหนอหยิบหนอ
โกเฮงพูดกับข้าอยู่หรือไม่
ขายเท่าไหร่ลีหนอ
อย่านะไม่ดีนะไม่ดี
คิดชั่วหนอ
ไม่ลี
อ่ะคิดชั่ว
ไม่ลี
มวยใหญ่อาป้ารู้ว่าอาป้ากำลังคิดทำเรื่องไม่ดี
อยากไล่ตังหนอ
ไม่
แต่ก็ไม่อยากทำชั่วหนอ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
สับสงจริงๆเลย คิกหนอ
ที่นี่ก็มีแต่ข้าคนเดียวโกเฮงสนทนากับผู้ใดกันล่ะเนี่ย
ถ้าเป็นแต่ก่อนอาป้าทำก่อนคิดนั่นเนี่ย
ไม่อยากทำบาปหนอ
ทำเลยทำเลย
อย่าเลยอย่าเลย
ไม่โกงราคาหนอ
เชียร์ไม่ครึ่งหนอ
นี่แน่ยิงเลย
โอ้ย แห้งเหี่ยว เชียร์ไม่
ว่าขายท่านคงในราคา2 ตำลึงขอกำไรนิดหน่อยพอเลี้ยงชีพได้แล้วกัง
ดีดี
ฮ่า ซื่อสัตย์และพูดความจริง รู้สึกเลียมึงเลยครึ่งสว่างเลยหนอ
หนูรักอาปาหนอ
อาหมวย อาปาตกใจหนอ แล้วตอนนี้อาป้าก็รีใจหนอหายโกรธอาป้าแล้วเหรออาหมวยหนอ
หมวยเล็กดีใจมากเลยค่ะที่อาป้าทำความดี
ทำความดีอะไรอาหมวยอาป้ายังไม่ได้ทำบุญตักบาตรเลยหนอ อ่ะเอางี้เลยกว่าถือว่าสมนาคุงทางขุงอุดหนุนอ้วมาหลายทีแล้วกังแกอันนี้อ้วให้ฟรีละกัง
โอ้ยนี่ต้องฉลองเลย
พออาป้าลองทำหนอๆแบบที่อาหมวยทำอาป้าก็รู้สึกว่าอยากทำลีกับเขาบ้างเมืองกังนี่นะ
ใช่แล้ว
ว่าแต่ตะกี้อาป้าทำลีอะไรเหรอ
ก็ถ้ามีสติรู้ตัวก่อนจะทำบาปแล้วเปลี่ยนใจนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบุญแล้วล่ะครับ
แล้วการกำหนดหนอหนอที่โยมโกเฮงทำก็จะทำให้มีสติอยู่กับตัวมากขึ้นรู้ตัวเองอยู่ตลอดว่าทำอะไรคิดอะไรอยู่ ทำให้ไม่เผลอทำบาปไปโดยไม่รู้ตัว สติมา
อ๋อจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่เลยใช่เลย ข้อดีของการกำหนดสติก็คือ สามารถทำได้ทุกที่และทุกเวลาอาตมาอยากให้โยมฝึกทำไว้ตลอดนะ แต่กำหนดให้ช้าหน่อย และไม่ต้องพูดเสียงดังออกมาอย่างที่โยมทำก็ได้ ประเดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าโยมเป็นคนบ้าเอา ใช่เลย
อย่างอาตมาก็กำหนดอยู่ ตอนนี้ก็รู้ตัวว่าอยากจะไปเล่นมากกว่าไปทำวัดเย็น
อ๋อ ตอนนี้หลวงพี่รู้ตัวว่าหลวงพี่อยากจะลงโทษเณรปันสักหน่อยละ
ถ้าอย่างนั้นกระผมก็กลัวหนอ อยากทำวัดเย็นแล้วหนอ แฮ่ๆหนอ
อันนี้ฟังเนี่ยตลกหนอ เอาไว้พรุ่งนี้อ้วนจะไปตักบาตรทำความดีกับลืออีกนะอาเนง
ถูกต้องแล้วอย่าลืมทำลี
จะได้ขึ้นสวรรค์แล้วหนอ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากบเอ้ยทำไมจึงลองกบเอ้ยทำไมจึงลองโนนทะเล แสนงาม
ตาอิงกะตานา หาปลาเอามากินกัน
ลูกเป็ดมันร้องกับกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจ
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่
เจ้าขาขอข้าขอแก่ขอแหวนทองแดงปลุกมือน้องค่ะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
พยัญชนะไทยมี 44 ตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูก
ลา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 มานับเลขกันเถอะไทยอังกฤษจีนมานับจนถึง10
เอาฮาเฮฮา ใช้ชาอยู่ใหญ่
ฉันกับเธอเจอกัน
CD VCD และ DVD Music คาราโอเกะร้องเต้นเพลงอนุบาลชุดที่ 1-12
เพื่อสมานไมตรี
เต้นง่ายร้องง่าย เหมาะสำหรับเด็กวัยอนุบาลถึงประถมต้น ช่วยให้เด็กรักการออกกำลังกาย อีกทั้งยังได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากบทเพลงอีกด้วย
มือของฉันนั้นมีสอง
VCD และ DVD ราคาแผ่นละ 155 บาท ซื้อครบชุด 12 แผ่น ลดเหลือ 1,750 บาท CD เพลงราคาแผ่นละ 125 บาท ซื้อครบ 9 แผ่นลดเหลือ 999 บาท
ของฉันมีนิ้วทั้งห้าโรงเรียนของเราน่าอยู่
สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามโทร 02 651 1288 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงถึงเที่ยง และบ่ายโมงถึง 5 โมงครึ่ง วันเสาร์เวลา 9 โมงถึงเที่ยง